สนับสนุนโดย คาริทิน ตัวยาลอราทาดีน อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สวัสดีค่ะ พบกับสะเก็ดข่าวนะคะสะเก็ดข่าวแรกวันนี้ไปดูพิธีเปิดงานที่ทั้งสนุกแล้วก็ลุ้นค่ะ ไปกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีเลยค่ะ ไปที่ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์กล้วยสุพรรณบุรีนะคะ ในพิธีเปิดงานวันเดียวเที่ยวสี่ตลาดค่ะ ก็คือตลาดศิลปะ ตลาดไม้ประดับ ตลาดวินเทจ แล้วก็ตลาดพระเครื่อง และให้สมกับเป็นเมืองนักรบ ก็ต้องมีการโชว์ศิลปะการแสดงการต่อสู้กระบี่กระบอง แบบเล่นจริง ใช้ดาบจริงค่ะ โอ้โห ลุ้นกันสนุกสุดๆ และที่ลุ้นไม่แพ้กัน คุณพี่ชุดลายท่านนี้ค่ะ ดูเลยค่ะ คุณพี่เขาออกลีลาพากไปลุ้นไป โอ้พี่คะพี่คะ มันอยู่คนเดียวเลยค่ะ
ให้ถึงไปไหนโดนมือทันทีเฮ้ย
ถ้าคุณพี่จะสนุกขนาดนี้นะคะ คุณพี่ต้องร่วมแสดงด้วยแล้วค่ะและสะเก็ดข่าวส่งท้ายนะคะ ยังลุ้นกันต่อที่นี้เราไปลุ้นประธานในงานกันบ้างนะคะ ที่จังหวัดกำแพงเพชรเลยค่ะ ไปที่อุทยานแห่งชาติน้ำตกคลองลานนะคะ ช่วงนี้กำลังสวย โอ้ยน้ำเยอะน่าไปเที่ยวค่ะ แล้วเขาก็มีการแถลงข่าวจัดงานมหกรรมชาติพันธุ์ มีคุณธีรศักดิ์ลิขิตนายอำเภอมาเป็นประธานเริ่มด้วยการแสดงของรุ่นใหญ่กันก่อนนะคะ ออกสเต็ปช้าๆค่อยเป็นค่อยไปเอามาต่อกันที่รุ่นกลางจังหวะเร็วขึ้นเต้นอย่างสนุกถูกขัดจังหวะเอาเพลงเงียบไปเฉย แต่แป๊บเดียวเต้นต่อได้ค่ะ เอามาต่อกันที่รุ่นเล็กหมุนแรงไปหน่อยไหมลูกจ๊ะหมวกกระเด็นกันเลยทีเดียวค่ะ ปิดท้ายค่ะนายอำเภอท่านมาทั้งทีไม่ให้ทำอะไรเลยไม่ให้โชว์อะไรเลยนี่ไม่ได้นะคะทีมงานจัดลูกข่างให้ท่านเล่นจะรุ่งไหมคะท่าน อาครั้งแรกรุ่งเอ่อรุ่งริ่งลองใหม่นะคะท่านไม่เป็นไรค่ะ ไม่รุ่งแล้วครั้งที่สามยังไม่รุ่งอีกแบบนี้ต้องมีตัวช่วยสอนเทคนิคท่านในอำเภอนิดนึงนะคะสุดท้ายรุ่งไม่รุ่งชมกันค่ะ
Wow.
ถ้าท่านยังหมุนลูกข่างไม่ได้นะคะดิฉันแนะนำให้ท่านฝึกต่อเนื่องยาวไปเลยค่ะแล้วพบกันได้ใหม่ในสะเก็ดข่าวสวัสดีค่ะฝึกต่อนะคะท่าน